ผมคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับ นี่ครับ เห็นแต่หางครับ วนไปวนมาเนี่ยครับ เอาเจ้าแหลมขึ้นฝึกนะครับ เอาไล่แดดตอนเช้านะครับ นกป่าอยู่บนหัวเสาเนี่ยครับ อยู่หลังบ้านเอง นกป่าคู่แหลมปักธรณีครับ ออกเล่น มองคอนแล้วครับ มองคอนแล้ว นกป่าตัวนี้มาดุ เสียงเล็ก แต่คู่ดุ เสียงเล็กแต่คู่ดุ เสียงคู่เล็กหองหอง ปั๊บ เรียบร้อยครับผม เจ้าแหลมทำได้ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้มันนั่นสักหน่อยนะครับเนาะ ฝากติดตามครับผม ผมคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับ <laughs> อยู่หลังบ้านตัวเองนะครับ กลับไปกลับมาเรียบร้อยเลย เอานะครับ ก็เอาขึ้นฝึกครับ พรุ่งนี้ว่าจะออกศึกสักหน่อยก็เลยเอาขึ้นฝึกหลังบ้าน ผมนั่งซักผ้าอยู่ <laughs> เรียบร้อยครับ ฝากติดตามนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับ เอาลงมาตัว นี่ หลังบ้านตัวเองนี่แหละครับ อันนี้ก็กรงเจ้าแหลมนี่แหละครับ <laughs> เอาครับ แต่เสียงเล็ก แต่ว่าเสียงเพราะอยู่ ก้องหองหองนะครับเนาะ ครับ ฝากติดตามครับ ฝากติดตามครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม